สวัสดีค่ะ กลับมาพบโลกของการดูดวงเย้ เป็นไงบ้างคะกรกฎาผ่านพ้นไปแล้ว วันนี้เราก็จะทำการเปิดวาร์ปโลกของการดูดวงประจำเดือนสิงหานะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดหัวใจกดบันทึกคลิปกับคอมเมนต์สร้างสรรค์ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ด้วยนะคะ ช่วยกันสนิทสักหน่อยสักน้อยนะจ๊ะที่รักจ๋า และเหมือนเดิมนะคะไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ก็ขออนุญาตนะคะ แจ้งเรียนแจ้งก่อนเนาะว่าเดือนสิงหานี้ก็จะตรงกับงานฉลององค์พ่อพระพิฆเนศหรืองานคเนศจตุรถีนะคะ อย่าลืมฝากติดตามรายละเอียดกันด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้นะคะคเนชาพันล้านของเรามีทั้งหมด 3 ช่องทางเหมือนเดิมนะคะ ช่องทางแรกนะคะ ช่องทางแอป TikTok นะคะ หรือว่าบ้านดำนะคะ มาแรงบอกโอ้โหเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวแซงทางโค้งนะคะ ตอนนี้ก็มีผู้ติดตาม 13,500 Subscribe แล้วเย้สิงหาไม่รู้จะได้ถึง 15,000 Subscribe หรือเปล่านะคะ ยังไงก็ฝากพี่ๆนะคะ ไว้ที่อ้อมอกอ้อมใจกันด้วยนะจ๊ะ และช่องทางที่ 2 ตามมาติดๆนะคะ บ้านฟ้านะคะ บ้านฟ้าหน้าเพจก็จะเป็นแบบนี้ ดูดวงกับคเนชาพันลานะคะ อันนี้ก็ไม่น้อยหน้าเนาะก็ 5,600 Subscribe บวกๆไปแล้วนะคะพี่ขา และช่องทางสุดท้ายนะคะ บ้านสามเหลี่ยมแดงแล้วนะคะ บ้านสามเหลี่ยมแดงนี้ ไม่น้อยหน้านะ 2,000 บวกๆเกือบ 3,000 แล้วนะ พิมพ์คำว่าคเนชาพันล้านนะคะ นี้พิมพ์แบบนี้นะจ๊ะ และอย่าลืมไปกดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะคะ หรือไม่กดกระดิ่งไม่ว่ากันแค่ติดตามก็รู้สึกว่าปลื้มใจกันแล้วนะจ๊ะ ยังไงก็ฝากด้วยค่ะ ขอบคุณจ้า พฤหัสต่อจ้า ขอให้สาวกที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ตั้งจิตในไพ่ในมืออาจารย์นะคะ เพ่งจิตมาเลยจ้า จากนั้นท่องนะโมตัสสะ3จบนะคะ เราจะได้รู้เนาะว่าเดือนสิงหานี้ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพฤหัสบดีจะเป็นเยี่ยงไรนะคะ ดวงจะนำหรือจับพังหรือจับปังนะคะ มา ลุ้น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 กันจ้า ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพฤหัส ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพฤหัส ดวงประจำเดือนสิงหา ดวงประจำเดือนสิงหา ได้แก่เปาะโอ้โห The Devil อารมณ์เสียอีกแล้วไงจ๊ะเปาะโอ้ห้าถ้วยเปาะโอ้ห้าไม้เท้า ใจต้องเย็นๆนะเนี่ยเปาะโอ้อัศวินถือถ้วยสุดท้ายเปาะโอ้บีเจปฏิบัติอย่างยิ่งยวดเลยจ้า ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพฤหัส ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพฤหัส ดวงเฉพาะกิจอ้อไม่ใช่ดวงประจำเดือน ดวงประจำเดือนสิงหา คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไป คุณเอาไป4คะแนนจ้า ต่อยต่อย อย่างแรกนะคะ เอาไพ่ BJ มาก่อนดีกว่าเนาะเพราะว่าไพ่ตัวนี้คือไพ่ของการพุทโธธัมโมสังโฆนะคะเขาเรียกว่าต้องอยู่แบบนิ่งๆซื่อๆนุ่มขาวห่มขาวพูดให้น้อยๆปิดวาจาได้ปิดวาจาจะดีที่สุดสำหรับตัวท่านเองนะคะพยายามรักษาศีล5ศีล8นะคะเพราะอย่าลืมวันที่1ก็อาสาฬหบูชาวันที่2ก็เข้าพรรษาแล้วใครที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะละเลิกอบายมุละเลิกดิงดังดงก็ทำซะนะคะทำซะนะจ๊ะรวมถึงนะคะคนเกิดวันพฤหัสบดีช่วงสิงหาจะช่วงชีพจรไม่อยู่กับที่และบวกเข้าหน้าฝนแล้วท่านจะขับรถขับราฟิลฟิลฟิลก็ใจร่มๆถนนสีขาวไม่ต้องไปกดดันข้าวไม่ต้องไปกัดข้าวไม่ต้องไปอะไรกับเขานะคะใครอยากไปไปก่อนจะถึงช้าถึงเร็วยังไงก็ถึงแน่นอนฟันตรงๆที่อาจารย์บอกว่าไม่อยากให้คุณอารมณ์เสียอารมณ์วีนอารมณ์หมอจอยเพราะคุณมาติดไพ่ The Devil ไพ่ The Devil คือไพ่ของการที่มีการฟาดงวงฟาดงามีการอารมณ์เสียกับคนที่รักหรืออาจจะอารมณ์เสียกับบัดดง buddy กิ๊กกักน้องฟงน้องเฟื่องก็เป็นได้นะจ๊ะและที่สำคัญเป็นไพ่ของการที่คุณไม่ได้ดั่งใจจ้าอะไรก็ไม่รู้ปวดหัวตลอดเวลายังไงก็พยายามนะคะพยายามข่มใจให้ได้เพราะว่าคุณก็ยังมาติดไพ่ห้าไม้เท้าคือข่มใจไม่ได้ทะเลาะกับแฟนดึงไปถึงเพื่อนทะเลาะกับแฟนดึงไปถึง family หรือว่าคนในครอบครัวอย่างที่บอกว่าปัดมาปัดกลับไม่โกงเบรกได้โยมเบรกซะเบรกได้สาวเบรกซะใครจะไปก่อนเชิญจ้าพี่ไม่เป็นไรจ้าแล้วพอถึงเวลาปุ๊บอะไรเกิดขึ้นปุ๊บอีโก้ไม่ต้อง หัวร้อนไม่ต้อง คนเก่าๆคนรักเก่าๆกลับมาไม่ต้องไปคุย ใครจะอะไรก็ปล่อยเขาไปเพราะว่าพอพี่ทำอะไรผิดพลาดในเดือนสิงหาปุ๊บ ต่างๆนานากลับมาหาพี่เป็นกุรุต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 เลยนะจ๊ะตรงนี้จะต้องระวังให้มากๆนะคะ signature ในการทำบุญนะคะอย่างที่บอกว่าท่านอารมณ์วีนอารมณ์เสียอารมณ์หมอจอยก็เน้นในเรื่องของการนั่งสมาธินะคะหรือไหว้พระประจำวันเกิดก็ได้เพราะว่าพระประจำวันเกิดของพฤหัสบดีคือปางสมาธินะคะมีสมาธิจิตอยู่ในกายนครพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆไม่โกรธไม่หือไม่อือไม่อะไรจะดีที่สุดสำหรับตัวท่านเองและมันจะเป็นหนทางนำความสว่างให้กับตัวท่านเองนะคะแต่ก่อนที่จะไปแล้วนะคะอย่าลืมนะคะฝากพิมพ์คอมเมนต์ที่สร้างสรรค์นะคะกดบันทึกคลิปกดแชร์ไปให้สาวกกับผู้เกิดวันพฤหัสบดีหรือคนที่ท่านรักที่เกิดวันพฤหัสบดีด้วยนะคะฝากกันด้วยนะคะวันนี้ไปกันก่อนจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย